สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ วันนี้ใช้สีชมพู2เส้นสีขาว2เส้นนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์2จำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ30เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกัน วัดลงไปจากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้8เซนติเมตรครึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้วางลงไปค่ะ จับเส้นที่1มาเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่2ขึ้นมานะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ จับเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4สอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นที่สั้นกว่าจากด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นที่2นะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ จากข้างล่างสอดลงมาค่ะ จากข้างบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ซ้ายมือค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากทาง ขวามือพับมาทางด้าน ซ้ายนะคะ จากข้างล่างขึ้นด้านบนค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะเริ่มทำจากเส้นสีชมพูก่อนนะคะ ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกไปค่ะ ต่อมาก็คือเส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกไปค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ เส้นที่4จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เอาสีชมพูหลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ เส้นที่ชี้มาทางด้านซ้าย เอาสีชมพูหลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวที่เราทำนะคะ นี่ค่ะ ชี้มาจากทางด้านซ้ายเราจับที่ปลายริบบิ้นมาเลยค่ะ เอามาสอดที่กลีบดอกสีขาวค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราทำเส้นต่อมาให้ชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะเอาสีขาวหลบมา เราจับที่ปลายริบบิ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ เส้นที่เราจะทำให้ชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะเอาสีชมพูหลบมา จับที่ปลายริบบิ้นกลับมาเลยค่ะแล้วเอามาสอดที่กลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นสีชมพู เส้นริบบิ้นที่ชี้มาจากทางด้านซ้าย ให้จับที่ปลายริบบิ้นมาแล้วสอดลงไปที่กลีบดอกสีชมพูนะคะ ดึงเส้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นริบบิ้นเส้นสีชมพูให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่กลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสีชมพูเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ เส้นจากทางด้านขวามือให้สอดมาทางด้านซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ